เพชรคนเดิมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเด้อตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่สมดีหิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของปู่สมดี วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดตุลาสองห้าหกห้าเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่เมื่อคืนก็เข้าเวก วิ่งลูดเจ็ดเนาะครับเนาะเข้าเจ็ดนะครับเด้อจับคู่ว่าเขาเนาะครับขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับไปรับกับส้มขอให้ฟังแนวทางกันเนาะครับเนาะ
เอกว่ามีศูนย์เป็นไปบ่ได้งวดนี้ก็ได้
กราบนมัสการครับปู่
อ่าจะเป็นฟัง
มื้อนี้ก็คิดมาตามสาวลาว วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดตุลาสองห้าครับผม
ได้ตั้งแต่วิ่งนะได้แตะลูดเนาะ
ครับ
ตอนนี้มันสิแตกดับจังๆ
เขาเลขวิ่งลูดครับเขาเจ็ดครับ
เส้นหลุดกับใครอยู่ดอก
เอางวดอัน งวดวันจันทร์กับเขาทั้งบนทั้งล่างได้อปู
แมน
เก้ากับศูนย์นั่นน่ะ
ขันซุ่มหลุด
เก้ากับศูนย์เขาทั้งบนทั้งล่างบ่ผิดหวังได้อปูเด้อ
ซุ่มหลุด ซุ่มหลุดบ่ขาดทุนเด้อซุ่มหลุดซุ่มหลุดได้อยู่ได้ได้ใคร
ครับได้ละปู
เสี้ยนหลุดนี่มาตรฐานในเสี้ยนหลุด
บ่แม่นเซียนรูดที่ปูคนส่วนมากเขาขี่รูดที่ปู
ยังว่า
ส่วนมาก
หลุดนี่ หลุดมันมาตรฐานบ่ได้แท้นะ
ครับ
จับคู่บ่ถึกหลุดบ่แต่บ่ตั้งแต่ตัวตัววิ่งได้ตัวหลุดได้
ส่วน ครับ ขอวิ่งรูดเขานี่ก็โอเคละปูคนคนที่เล่นวิ่งรูดที่ปู
วิ่งหลุดเขาก็โอเคแล้ว แม่นแม่นแม่น ลาวพัฒนา รูดเอารถเอฟที่ไอ้จับ
ครับ
ครูจับให้ก็จะถิ่มมันได้ล่ะที่สิประทาตะหลุดบ้างเนี่ยเอาหน่อยๆไปพ่อเลย ไม่
เพราะว่ารูดมันก็ ของปูก็ถือว่าแม่นเขาคงวัดไหมครับ
เห็นแล้วผลเป็นลบ
คือผมนี่จังบ่ผ่าน ผมเจาะเอาเจ็ดศูนย์ออกเจ็ดสี่ เมื่อคืนผมเอาเจ็ดศูนย์ผมซื้อเจ็ดศูนย์ไหมครับ เจ็ดศูนย์บน
ไปเจาะเอาเลย
ครับผมเจาะเอา
มันก็น่าสิมาดิ
ครับ ผมเจาะเอาคันผมรูด
คือว่ามันมาดิเจ็ด
แต่ว่าคันผมรูดบ่ใครพลาดดอก
รูดเอารูดเอาดูรูดแล้วมันเลยปล่อยรูด
บาดนี้ผมมีบ่ บาดนี้ผมสิบ่เจาะแล้ว
เจาะไปน้ำรูดไปน้ำมันจังได้ทึ่นขึ้น เอา
กะกำไรก็พอได้ซื้อ
อ่าพ่อได้ซื้อปัตตุกาแฟกาแฟนะพัฒนาได้น้อยก็ย่างหัวมัน
กาแฟกาแฟยังใครอยู่เนาะปู่เนาะ เพราะว่ามัน อืมครับได้หน่อย
บ่แต่อย่าให้เขาได้กินเฮา ได้น้อยก็เอาตามหน่อยแล้วแต่ แล้วแต่ส่วงของมันไหม พัฒนายี่สิบแปด ยี่สิบแปดตุลาคม เก้า
เอา หมักแตงโมหมักแตงโม
หกครับอืม อีกเคียงบนราง เอาแมวเป็นหยังกับแมวคือกวนแต่ ไปนอนไปไปนอนไปนอนไปนอนอย่ากวน เฮ็ดงานอยู่ ลาง เขาก็คือกินดียังเอี่ยมอยู่ บนรางศูนย์ ศูนย์สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บุญกฐินทั้งคุณหมดไปเลยนี่ หมดสุบัน
ยังอยู่ครับยังบ้านบงครับ
ยังมันบงเนื้อติ
ครับ เลขติดเลขวิ่นศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
บ่มักปูจับให้ก็จับเอาเนาะครับ
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
เลขปักหลักปูหนึ่งหัน เจ็ดกับสี่ก็มีได้ปู
มี ศูนย์ห้าห้าสอง ห้าสอง เลขหางกฐินวัดปูแดงเจ็ดศูนย์เด้อ
เจ็ดศูนย์ดีครับ
จัดเลยนี่จัดรัฐบาลเลย เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด
ศูนย์ห้าห้าสองเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด
เก้าห้า เก้าห้า แปดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์ สามตัว แปด เก้า เจ็ด เก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด อ่าก็ให้สองหางไปเลย หางเคียงมันดอก เทียมันออกกับพ่อได้รุ่นอยู่นี่นะสามตัวเนาะ
ครับ
<laughs> เรียกวิ่งอืมพ่อได้รุ่นกันอยู่
ก็ได้รุ่นเด้อปู ห้าบาท
วิ่ง
ห้าบาทสิบบาทเนาะปู
บาทสิบบาทนะ
อย่าไปเล่นหลาย
อย่าไปเอาหลาย มีสิบบาทก็ได้เงิน เดี๋ยว วิ่ง
วิ่งลูด เก้า
เก้า เก้าเป็นตะออกเด้อมันบ่ออกแล้วนะเด้อพญเพชร
ครับแม่นอยู่ครับเก้ากับเจ็ดนี่
มันสิมาคู่กันเลย
วิ่งลูดเก้ากับเจ็ดบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นตะออกก็ได้งวดนี้งวดนี้เป็นตะออกเป็นตะออกเอาเก็ด ให้ว่าลูดให้จำรักไปเลยพวกเสี้ยนลูดทั้งหลาย เอาให้จริงว่าได้เลย กลม ตัวร่อง
เน้นที่เก้าเจ็ดตกกันตัวร่องเจ็ดศูนย์ห้าสอง
ตัวร่อง ตัวนี้กันหมดนี่
ครับ
บ่กันแต่ศูนย์หามันสิเป็นตัวนั้นซะ ตัวบ่กันซะ อ้าว คักแล้วงวดนี้คักแล้วคักแล้ว
งวดนี้คักกันบ่ปูงวดนี้
แล้ว จังคักแล้ว
งวดนี้คักงวดนี้เอามันจังๆ ผ่านจีนังแล้วเนาะปูเนาะ
มัน มันบ่แตกหลายงวดแล้วไหม
แต่ว่าเลขวิ่งรูดกับเขาดีอยู่ครับเขาดีอยู่เลขวิ่งรูดครับ
แต่ว่ามันวิ่งเขาทุกงวดอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันแตกหลายงวด
อืม เลข
มันต้องแตก
ครับเลขติดเลขวิ่นปูบนล่างนะพี่น้องเด้อศูนย์สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเด้อ ปูจับคู่ให้ก็มีศูนย์ห้าห้าสองเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าห้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ ส่วนสองตัวปูก็เน้นให้อยู่ที่เก้าเจ็ดนะครับเด้อ ตัวกันตัวร่องกับ สองห้าศูนย์เจ็ด เนาะครับเนาะ ส่วนสามตัวกับแปดเก้าเจ็ด ห้าเก้าแปดเด้อพี่น้องวิ่งลูดเก้ากับเจ็ดเด้อครับเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ มากับ ตามว่ามักกับพานได้เนาะครับเนาะ
หลุดลูกเดียว
ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งทีมงานเด้อพี่น้องเด้อเพชรคนเดิมบ้านเฮาพารวยเด้อพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม